ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ถึงตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้า
ใครที่ต้องการสนับสนุนคนแปลแล้วก็คนเขียนนะครับ ซึ่งคนแปลคือคุณบาทเดียวแล้วก็คนเขียนที่จีนนะครับ สามารถเข้าไปสนับสนุนคุณบาทเดียวได้ที่เว็บ My Novel นะครับ ซึ่งเขาจะขายเป็นตอนเป็นตอนไปนะครับ ก็คือตกประมาณตอนละ หนึ่ง บาท หนึ่งจุดห้า บาทนะครับ โดยรายได้ส่วนหนึ่งนะครับเขานำไปซื้อตอนลิขสิทธิ์นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนและอยากอ่านก่อนใครนะครับ สามารถไปติดตามได้ที่เว็บ My Novel นะครับ หรือไม่ก็ไปถามได้ที่เพจบาทเดียวเลยนะครับ
กระดูกวิญญาณชิ้นนี้อายุราวสามหมื่นปี โชคดีมากนะเจ้าหนู บอสใต้ข้าคิดว่าท่านควรรับมันไปนะ ข้าคิดว่าท่านควรเอากระดูกวิญญาณไป เพราะว่ามันจะเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันของอสูรวิญญาณของท่าน มันเหมาะกับท่านที่สุด และเนื่องจากในเจ็ดสัตว์ประหลาดเช็คท่านยังไม่มีและเจ้าอ้วนก็มีแล้ว เดี๋ยวท่านจะเสียหน้าเอานะ ที่เจ้าพูดมาก็มีเหตุผลนะ โอ้ยอย่าเอาของข้าไปคืนข้ามานะ นี่เจ้าฟื้นแล้วจริงๆงั้นเหรอ ข้าไม่ให้เจ้าหรอกนะ หงจุนนี่เจ้าฟื้นแล้วงั้นเหรอ ขนมปังอย่าจับขนมปังของข้านะ ดูเหมือนมันจะเป็นพิษ
ทำไมพวกเจ้ายังไม่กลับไปสักทีล่ะ แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเขากัน
น่ะ นี่ นี่คือ แล้วเจ้ามากันทำไมเนี่ย พวกเราไม่ได้ขอสักหน่อย
ไม่ใช่แบบนั้นนะ พวกเราเป็นห่วงพวกเจ้าต่างหาก
เป็นห่วงใครงั้นเหรอ
นี่เจ้า เออ มีปัญหาอะไรงั้นเหรอเสียงเสียงจ้ะเจ้าอ้วน เขาตายแล้วอย่างนั้นเหรอ
น้องสาวเขาไม่ได้ตายซะหน่อย เขาก็แค่สลบไปเท่านั้นแหละ
นี่เขาบาดเจ็บงั้นเหรอ นี่พวกเจ้าเล่นตลกอะไรกันหรือเปล่า หยุดเลือดที่ไหลก่อนนะ หยุดเลือดที่ไหลก่อน
เดี๋ยวก่อนหลงหลงไม่ใช่ว่าเราจะต้องล้างมือก่อนหรอกเหรอ ข้าคิดว่าแผนนี้มาจากพวกอสูรวิญญาณนะ นี่พวกเราต้องใช้วัคซีนพิษสุนัขบ้าไหมเนี่ย
นี่พวกเขาไม่ได้พกยามาด้วยงั้นเหรอ
ยาต้านพิษแมวพิเศษ ยาแก้เมาเรือ
ข้าเอายามาพร้อมแล้วล่ะ เสียงเสียงมียาอยู่ในกระเป๋าของเจ้า ใช่แล้วล่ะ ข้าก็พอมีบ้าง แต่ข้าหากระเป๋าของข้าไม่เจอน่ะ
ใบนี้ใช่หรือเปล่า เจ้าอ้วนโง่นั่นบาดเจ็บเพราะว่าไปเอากระเป๋าของเจ้ากลับคืนมาน่ะ ทำไมเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นจะต้องขโมยซอสซีฟู้ดของเจ้าเด็กขี้เหร่นั้นไปด้วยนะ นั่นมันกระเป๋าของเด็กขี้เหร่ เจ้าโง่ไม่ต้องสนกระเป๋าตอนนี้แล้ว
นี่ไม่ใช่เวลาแล้วนะ หาผ้าพันแผลมาพันแผลซะ
นี่มันอะไรกันขั้นแรกทำความสะอาดแผลแล้วก็ใช้เข็มเย็บผิวหนัง ถ้าหากว่าแขนไม่ได้รับการรักษาแบบมืออาชีพ เขาอาจจะเสียแขนไปได้นะ
คิดว่าข้าไม่รู้เรื่องไงกัน เอาไปล้างแผลแล้วก็เย็บผิวหนังด้วยเข็มด้วยละกัน
ผมเข้าใจแล้วครับคุณผู้หญิงเย็บไม่เป็น อาข้ามึนหัวแขนของข้าอาจจะสั่นได้ พลังวิญญาณยุทธของข้าหมดแล้ว มือของข้าอาจจะสั่นได้ จูชิงเจ้า
ข้าเมาเรือน่ะ
ถังซานอะไรคือสิ่งที่ผู้หญิงชอบ ข้าสามารถใช้ดาบเล่มใหญ่ได้แค่เข็มเล็กๆไม่น่าจะต่างอะไรกันมาก โม่ป่ายเจ้ายังไม่เคยเรียนเลยนะ มันยากมาก บอสใต้ยังไงมันก็เป็นแค่แขนโง่ๆงานเย็บปากควรจะใช้กับคนที่สมควรมากกว่านะ อะไรนะมันเป็นงานที่ยากแต่เราทุกคนทำได้
ไม่ต้องการข้าสามารถทำมันได้ ข้าจะทำมันเอง ทำไมเราจะต้องช่วยเจ้านี่ด้วยเนี่ย หรือว่าเป็นเพราะว่าเขาได้ช่วยเราไว้
อย่าหนีนะ เอาซีฟู้ดของข้าคืนมา หยุดก่อนอย่าเพิ่งตามไป
เจ้าทำอะไรนะเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นขโมยซีฟู้ดของเจ้าเด็กขี้เหร่ไปนะ แต่ว่าเขาก็ขโมยของขวัญวันแต่งงานของเราไป แล้วก็จงใจทำให้เราลำบากอีก แถมยังค้นกระเป๋าเราอย่างน่าไม่อาย แล้วก็ยังแกล้งเราอีกหลายครั้ง ยิ่งเราคิดก็ยิ่งแค้น แล้วทำไมต้องทำถึงเป็นถึงตายเพียงแค่เพราะว่าช่วยเรา หรือมันเป็นเพราะว่าเขาชอบแกล้งเรา หรือเขาแค่จะเอากลับมาเพื่อแกล้งเราต่อ หรือตอนที่เขาโดนพิษ เพราะเขาไม่ได้สำนึกแต่เขาแค่พลาดไป หรือ หรือว่า เขาก็แค่ต้องการแค่ซอสซีฟู้ดเหรอมั้ง ข้าต้องการคนที่จะช่วยจับเขาไว้
เรื่องนี้สบายมาก
ข้าจะเริ่มแล้วนะ เอ้า นี่ โอเค ข้าจะเริ่มแล้วนะ
แย่แล้วพลังงานจากกระดูกวิญญาณนั่นเฉินเสียงเราเข้ารีบปิดแผลเร็วก่อนที่พลังงานมันจะเพิ่มขึ้นอีกไม่อย่างนั้นหรอกก็พลังงานเปลวเพลิงจะอาละวาดและหงจุนยังไม่ได้สติที่จะควบคุมได้เขาจะถูกมันเผาไหม้ได้เสียงเสียงเจ้าทำได้ใช่ไหมหรือว่าเจ้าต้องการให้ข้าทำแทนหรือเปล่าเจ้าก็ไม่ได้เก่งกว่าข้าหรอกนะถ้าเจ้าให้เขาไปแล้วก็เขาไม่รอดแน่
เงียบไปเลยเจ้าทำให้เกิดหลายประเด็นเลยนะเจ้าอ้วนข้าจะปิดมันแล้วนะ
ปล่อยข้านะเจ้าขยะข้าขอโทษที่กินเจ้าไปนะอย่ากินข้าเลย
วอดก้าโดนเจ้าหรือเปล่าไฟไหม้หรือเปล่านะ
ไม่ไม่ก็แค่เจ็บเฉยๆนะ
ไม่ไม่ก็แค่เจ็บ
มันเกิดอะไรขึ้นกันนะจิตใต้สำนึกของหงจุนกำลังใส่พลังงานไปที่เปลวเพลิงฟีนิกซ์แย่แล้วสิตอนนี้เราใช้ หนึ่งพัน และหนึ่งราตรีเราใช้พลังวิญญาณไปเยอะมาก
ข้ามาแล้ว
เจ้าอ้วนเป็นแค่ระดับราชาวิญญาณเลเวลห้าสิบเก้าน้อยกว่าข้าที่เป็นระดับจักรพรรดิวิญญาณเลเวลหกสิบสามสำหรับข้าเจ้าอ้วนนั้นก็ถือว่าเป็นเพียงแค่เด็กน้อยเท่านั้นแหละ
เย่ละสิเสียงเสียงเป็นแค่สายความเร็วเลเวลแค่สี่สิบสามเท่านั้นเองมันคงยากเกินไปสำหรับเขาน่ะพลังวิญญาณของเจ้าอ้วนจะแยกเจ้านี่ออกเป็นชิ้นๆหน่อยนะ
ไม่นะกดหงจุนเอาไว้ซะตอนนี้เขาอยู่ในอันตรายแล้วตอนนี้เจ้าเหลือเวลาประมาณนาทีเดียวพลังงานของหงจุนกำลังจะย้อนกลับและฆ่าเขาได้มู่ป่ายจูชิงกดหงจุนไว้ทักษะวิญญาณยุทธวงแหวนที่สี่เฮลชาโดดอปเปิลเกงเกอร์ขอโทษด้วยนะเจ้าอ้วนที่ข้าไม่สามารถล้างเจ้าแค่มือของข้าได้พยัคฆ์ขาววัชระกายล่างเพิ่มเลเวลเทพปีศาจพยัคฆ์ขาวกายล่าง ออสการ์หลงหลงสาย support เตรียมตัวแล้วเข้าหอคอยแก้วเก้าสมบัติออกมาอาหารแห่งเทพเตรียมพร้อมเฉินเสียงข้าจะสนับสนุนเจ้าเองตอนนี้ข้าสามารถใช้แปดหอกมัจจุราชเพื่อกลืนกินพลังวิญญาณของเขาได้เหลือเวลาอีกห้าสิบวิแต่พลังที่บาดแผลรุนแรงมากข้ากลัวว่ามันจะระเบิดใส่หน้าเจ้าได้นะเจ้าแขนนั่นเราไม่สามารถจำมันได้เลย
มันจะดีมากเลยนะถ้าต่อไปเขาจะไม่บาดเจ็บอีก
ใช่แล้วล่ะที่ถงจุนทรมานอยู่ก็เพื่อลดความเสียหายเพื่อพวกเราทุกคนให้น้อยที่สุดเหลือเวลาอีกสี่สิบวิ
เชื่อข้าข้าจะทำให้สำเร็จให้ได้อย่าลืมว่าข้าน่ะเป็นคนที่ว่องไวที่สุดเจ้าไฟนี้ทำได้แค่ย่างเกาลัดเท่านั้นแหละ
เหลือเวลาอีกสามสิบหกวิข้าเข้าใจแล้วล่ะเหลือเวลาอีกสามสิบวิเสี่ยงเสียงครอบครัวของเราจะสรรเสริญกับความโง่เขลานั้น skill อาหารแห่งเทพฉบับ handmade ผลข้างเคียงอาหารขยายตัวประสิทธิภาพลดเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ความสามารถของอาหารขยายตัว skill ไม่จำเป็นต้องกินพวกมันสามารถดูดซับได้เพียงแค่สัมผัสกับร่างกายของเป้าหมายพลังวิญญาณฟื้นฟู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคุณสมบัติเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ เหลือเวลาอีกยี่สิบเจ็ดวิ
ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องเมนูเร่งด่วนคุณสมบัติที่ด้อยไปข้าจะสนับสนุนเองเก้าสมบัติอันเลื่องชื่อพลังวิญญาณป้องกันคุณสมบัติความเร็วทุกอย่างเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์
เหลือเวลาอีกยี่สิบสามวิ
เราจะต้องทำได้แน่เราทำได้
เหลือเวลาอีกยี่สิบวิข้าขยับไม่ได้โว้ยนี่พวกเจ้าจะหยุดไม่ให้ข้ากินใช่ไหมเหลือเวลาอีกสิบวิส่งแฮมเบอร์เกอร์มาเดี๋ยวนี้นะเหลือเวลาอีกเก้าวิเร็วเข้ารีบจัดการซะเหลือเวลาอีกแปดวิ
แป๊บเดียวข้าจะเสร็จแล้ว
เหลือเวลาอีกเจ็ดวินั่นมันหัวไชเท้าของข้าเหลือเวลาอีกหกวิ
รอก่อนนะถ้าเจ้าอยากได้หัวไชเท้าเดี๋ยวข้าจะไปเอาให้หนึ่งอันนะ
เหลือเวลาอีกห้าวิเร็วๆเข้าเหลือเวลาอีกสี่วิฉันเสียงให้ข้าช่วยเจ้าเถอะเหลือเวลาอีกสามวิ
ไม่ต้องข้าเอาอยู่
เหลือเวลาอีกสองวินั่นมันหัวไชเท้าของข้าเหลือเวลาอีกหนึ่งวิแย่ละสิ เฮ้นั่นเจ้าทำอะไรอยู่น่ะ